ไปไหมไปไหมเราอ่ะอย่าเลย ไปไหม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  โอ้โห นกเราบินสูงอ่ะดิ
ไปแล้ว กลับมาไหม เอามา
อินโดจีนที่ไหนอะ โลกเหรอ เห็นปะ
โอ้กว่าจะกลับมาได้
ไปตามเส้นทางที่เขา แต่ว่าคนอยู่เยอะเขาก็จะเห็นว่ามีตรงนี้มีเกาะอยู่อะไรเขาจะวอเรียกกัน แต่มีแค่ไม่กี่ตัว ที่บินเพลินแล้วก็กลับไม่ถูกอะไรประมาณนี้
นกมันความจำดีได้มาพอไปเจ้าของปุ๊บมันดิ่งลงเลยนะมันเห็นปุ๊บมันลงเลย ของ
ได้ค่ะให้มันจิกมืออย่างเงี้ยต้องดูก่อนนะว่าจับได้หรือเปล่า
โหลได้ไหมฮะ ถ่ายรูปตรงที่เจอส่งมาหน่อย
คนละสายพันธุ์กัน
ไฟ
เชดเหรอ มันมีเชดกับกอล่าคล้ายๆกันอ่ะ น่าจะเชดหมดเลย โลมันแหวงไปกัดนะ จับตัวไหน อย่าจับทั้งตัวนะเดี๋ยวเกาะได้เอาเปล่า เอาเปล่า
อะไรไหม
อันนี้ปล่อยยังไม่เห็นปล่อยเลย
จับได้เร็ว
ด้วยนะครับ
สุโขทัยเหรอ
หายไปเลยอะ
ไม่กล้าไม่กัดไม่กัด อย่าสะบัด เดี๋ยวมันแหลม
โลกครบไหมฮะตอนนี้ครบใช่ไหม
ขาดสองตัวข้างนอกครับพี่
อ๋อที่ไปร้านอาหารน่ะเหรอ
ได้แล้วครับกำลังกลับมาครับ
ได้นะถ้าเอาทันมานี่ได้นะ
กำลังกลับมา
อ๋อครับผม
ทันนี่ฝันจนเที่ยวเลยอะ จะเลี้ยงทันนะขา
ท่านอธิบดี กรมป่าไม้ อธิบดีกรมป่าไม้
ใช่ครับ
เมื่อเช้าก็ออกตรวจหน้าวัดใหญ่2 รอบ
เหมือนที่เขาก่อให้ก่อนไหม
จีน
ปล่อยแล้วก่อนครับ
เลเซอร์เขาไม่แรงหรอก
นี่เอามือไต่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเขากอดได้
ไม่กลัวหรอก
ไม่ยอมเกาะหรอ
มาแล้วเร็ว มาแล้วเร็ว
ต้องปืนอ่ะใครมีปืนอ่ะ ต้องปืนยิง ระวังมันกัดนะ สนุกครับมาดูเขาบิน ผมกะลอยเฟิร์สกับน้าไงนะ
มาแล้วเร็ว
ใช่เอานกมายืนโชว์ฮะ
มาแล้วเร็ว
เยอะ เยอะเยอะนะ ลพบุรีก็มาเยอะนะพี่องค์พี่ไอ้เนี่ยมาเยอะเลย <laughs> เอาเหนือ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  เอาสูงขึ้น เอาสูงขึ้นไป
มาแล้วเร็ว
เปิดกล้องเปิดกล้องเปิดกล้อง
โอ้ย
น้าอยู่ไหนอ่ะ
มีได้ไงวะ ลึงนี่เนาะ
เอาเห็นหน้านกปะล่ะนะ
ดี
อันนี้ไม่ได้ยิงตัวนกนะฮะยิง
เอารอผมก่อน
เขาตกใจเขาดู ไม่ได้ยิงแบบใบไม้เขานะ
เนี่ยของผมยังเป็นที่ต้องตาตั้งแต่เด็กๆอยู่พี่
ไม่ได้ยิงไม่ได้ตัวนกนะ พอนกออกมาปุ๊บใบไม้ลงไม่ขวางนะ
เอา เดี๋ยวพี่เตรียมตามตัดสามตัวได้เลยพี่
มี มี เอาขอแจ้งนะครับ มาคอน่าจะมาคอนะใครยังไม่ครบฮะของใครยังอยู่ตรงไหนอีกสองตัว
เอา พี่ไอซ์บอกว่าพี่กุ้งไม่ค่อยได้ไปทำงานเลยพี่ไอซ์พี่กุ้งไปไหนก็ไม่รู้อยู่ลพบุรีอะ
มีมาคออยู่ด้านนอกอีกสามตัวนะฮะของใครครับแต่ตอนนี้ของใครรู้อยู่ผม เบียร์
โอเคครับครับสวัสดีครับ หรอ เขาแข่งกันเล่นๆเฉยๆไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้น แล้วแต่ปกติ เพลงอะไร น้องอะไรที่เป็นเขาแข่งอะไรบ้างอะเขาแข่งเวลาปะแข่งเขาบล็อกกันบ้าง ก็จะนกอยู่ในกล่องดำๆเห็นนู่นไหมฮะแล้วก็แข่งกันว่าใครจะมาไวสุดคนไวสุดก็คนนั้นก็ชนะไปอะไรอย่างนี้ ปล่อยในกล่องฮะในกล่องดำๆอ่ะแล้วก็จะเรียกอยู่ข้างนอก อย่างเช่นนกอยู่นู่นเราอยู่นี่แล้วก็แข่งกันว่าใครจะมาเร็วกว่ากัน แล้วอย่างอื่นเราก็จัดเองฮะ นกใครพี่
ไปไหนมาเทนอะ ร้าน แล้วแมทอะ พี่เบียร์พี่เบียร์หันมาเหรอ
ไม่ไปเลยนะ
ไม่เอามา
<laughs> เนี่ยหันนกสยองไม่ค่อยมีใครออกหรอก มันกัด โนหนึ่งอะใช่ไหม โนหนึ่งที่แบบเกาะปุ๊บสะบัดปั๊บเลยอะไรเงี้ย มันปากมันแหลมสุดอะไรเงี้ยไง
ตอนนี้ลพบุรีท้าปล่อยนกฮะ
มันปาก มันแหลมอ่ะ
พิโลกฮะพิโลกปล่อยนกฮะพิโลกฮะ
ระวัง
พี่เบียร์ ไปนกไปนก
อันนี้นกใครอะฮะ
เนี่ยฮะพิโลกสุโขทัยเอาไปไปไป
ไปนกไปนก
เอาเต็มตัวครับปล่อยนกแล้วนะฮะ เอาครับพี่น้องใครอยากจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเต็มได้เลยนะเดี๋ยวฟังเสียงสัญญาณนะฮะเดี๋ยวปล่อยพร้อมกันนะ
ออดี้นี่นกใครอะ
ทางลพบุรีพี่นกบอกว่าได้เลย เตรียมนกเลยฮะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูปล่อยนกกันดีกว่าฮะ
จะปล่อยอะ
เอาพี่นกเลยนะ
เอาย่าง
พร้อมยังฮะ พร้อมยังฮะเอาไป
บอกใจนะเราอะ
1 2ปล่อยนกเลยครับ
เออไม่ใช่มันบินไปทางลัด
กดเบอร์ให้หน่อย 0 6 3 3 9 อยู่ก่อนเราอะ พอนี่อยู่ในนกไข่ อย่ามันไปใกล้
แรงกันแล้วมั้งดิแข่งกันไม่ไกลแล้ววะ
อันดับ3 2 1นะครับแล้วก็ประเภท บินนาน259วินะครับบินเวลานะครับอันดับ1 2และ3เหมือนกันนะครับขอฟังนิดนึงนะครับ
ซันตามง่าย
อันดับ3นะครับการแข่งขันนะพี่หนุ่มพร้อมไหมฮะเดี๋ยวพี่หนุ่มมอบนะเตรียมถ้วยไปเลยฮะ
ซันใครเนี่ย ลพบุรี
การแข่งขันนะครับประเภท callback นะครับอันดับ3นะครับอันดับ3
อันนี้ไม่ค่อยชอบ
ได้แก่นะครับคุณหมวยครับเวลา 4.19 จากลพบุรี เอาตรงไหนดีครับพี่หนุ่ม ติดป้ายนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ ขยะเต็มไปหมดเลยมาครับลพบุรีนะฮะ เชิญครับ
ก็แล้วเราจะปล่อยให้มันอยู่ข้างนอกไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
แล้วเราต้องทำยังไงมันถึงจะอยู่ได้
หลบกล้องหน่อย หลบกล้อง
นู่นนู่นนู่นดูดู
อันนี้คือประเภท ขอแบ็คนะครับ
น่าจะรุ่นเดียวกับฮิวโก้นี่แหละมั้งน่ะใช่ไหม
อันดับ2 นะครับรองชนะเลิศนะครับได้แก่คุณมนตรีจากกลุ่มลพบุรี
เพื่อนรุ่นเดียวกันนั่นน่ะ
นกเกาะหัวไปแล้วพ่อ
ลพบุรีเก็บกวาด
ลพบุรีแล้วนะครับรับไปเลยนะครับ 2 รางวัล
<laughs>
พ่อมีนกแอบเกาะหัวไปด้วย
ซันไงเนี่ยเรื่องๆอ่ะ
ทำคอนัวเหรอ
ซันคานัวเนี่ย
ไหนอ่ะ
ตัวเล็กๆเนี่ย
เนี่ยนะ ดูแยกไม่ออกเลยอ่ะมันเหมือนกันไปหมด
อันนัวนัว
และอันดับ3ครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทคอแบ็กนะครับได้แก่มอส คอกกบฏครับ
นี่ไม่เอาซันมา
โอ้โห
มันกัดมันกัดมันกัด
ก็ทำไมรางวัลเหมือนกันนะ
ไม่เหมือน หนึ่งสองสาม
โอ้ได้รางวัลแต่เด็กเลยนกเกาะหัว
เป็นโล่รางวัล
ไข่เลยนะเนี่ยเนาะ
ต่อครับต่อครับ ประเภทพี่หนุ่มต่อยนิดนึงพี่
เลี้ยงตั้งแต่ตัวเด็กๆอ่ะ ถ้าอยากจะให้เขาติดอ่ะ
ประเภท 2.59 วินะครับ 2.59 วินะครับ อันดับ3นะครับอันดับ3ขออนุญาตนะผมจำชื่อไม่ได้จริงครับ
จะทำดิ
น้องผู้หญิงจากลพบุรีนะครับขอเสียงลพบุรีหน่อยโอ้โหลพบุรีกวาดอีกแล้วนะครับอันดับ3นะครับ
ไม่ค่ะ
และอันดับ2นะครับรองชนะเลิศนะครับได้แก่เอกกี้นะครับ ATM นะครับจากพิษโลก รางวัลสุดท้ายนะครับประเภทการแข่งขันนะครับ 2.59 นะครับรางวัลชนะเลิศได้แก่ลพบุรีอีกแล้ว โอ้โห วันนี้มากวาดเต็มๆเลยฮะ4 รางวัลอันนี้โหดีใจหรืองานบวชฮะเนี่ย โอ้เหนื่อยจะตามนกอีกต่างหากนะฮะโอ้โหตอนนี้ ลพบุรีขอบคุณมากครับ อ่ะต่อไปนะครับจะจับฉลากนะครับเจ้าภาพบอกให้จับฉลากนะฮะ
เพราะงั้น เอา เหรียญจากคลังเสือซื้อไปเบรได้ไหม
แล้วก็ลองดูนะครับของตัวเองด้วยนะครับ
นะ
จับเลยครับพี่โอ๋จับเลยครับไม่เสียเวลานะครับ
ถ้าอยากจะเลี้ยงนกก็ต้องเก็บตังค์ซื้ออาหารเลี้ยงนกดิ
แจกเลยฮะแจกอะไรก่อนฮะอาหารใช่ไหมฮะ มาอาหารก่อนเลย มา
เอานกเอาไว้เก็บไปนะพ่อ
ไม่ได้ไม่ได้ นกเขาต้องกินทุกวัน กินวันหลายๆครั้งด้วย
พ่อ
มาจับเลยฮะจับเลยฮะ
งั้นเราก็ต้องซื้อมาหลายอันเลยสิ
เลยฮะ แจกอาหารเลยครับมาเลยครับ
ก็สองตัว
รัวๆมาเลยฮะอาหารรัวๆมาเลย
ใครมีบัตรนะคะ ดูหมายเลขของตัวเอง
ดูหมายเลขด้วยนะครับใครมีบัตรดูหมายเลขตัวเองนะครับเอาเลยครับ ก้อยเปิดเลยฮะ
รางวัลแรกหมายเลข25ค่ะ
เอาบัตรมาด้วยฮะเอาบัตรมาด้วยนะ
25ด้วย
เดี๋ยว ดูเขาแจกรางวัลเนี่ย
22 22
22ค่ะ22
ทิ้งฉีกทิ้งอ่ะ
22 22
ฉีกทำไมอ่ะ
ต่อไปนะคะ 16ค่ะ
แล้วอยู่ไหนแล้ว
ในกระเป๋า
16
ไหนดูดิ
16
มันติดเอา
หมดเลยไหม
อันนี้ลพบุรีมาออกมาหมดเลยเหรอฮะ
ต่อไปนะคะ22ค่ะ
22มาแล้ว
32มาหรือยังเอ่ย
33มายังฮะเอา33ไปแล้วมอสใช่ไหม
32
โอ้ เอานับ3หมดครับ ผมจับเลยก็ได้ไหมมา
เขาทำอะไรนะ
17ครับ17ครับ17 17 17 17
17ค่ะแล้วก็ 00ค่ะ00
17
00 ค่ะ
อะไรครับ 17โอ้ผมสูง
โอเค ต่อ
เดี๋ยวของเราไม่ได้บ้างเนี่ย
เดี๋ยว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 
เราเงียบเลยยังไงเนี่ย
34ครับ34 4
พ่ออาหารนก
หืม
อาหารนก
โอเคโอเคโอเครู้เรื่องฮะ
ไหนอ่ะ
น่ะก็ได้อะรางวัลน่ะ
รู้ฮะรู้ฮะตลาดสัตว์ใช่ไหมฮะ
อืม
34เก็บไว้ครับ
แต่เขาเรียกอะไรนะมัน ไว้อะว่าเด็ก
ยังไม่ถึงฮะยังไม่ถึง36มายังฮะ ใช่ใช่ใช่ป่ะใช่ป่ะ มา36มาแล้ว18ครับ18 18ฮะ